กิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกครับ
ชอบสถานีไหนที่สุดคะ
อันนี้ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
กลับมาอีกครั้งกับ Open House เปิดบ้านจักรดาวโรงเรียนเตรียมทหาร เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษา ที่สนใจสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ได้เข้ามาสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนเตรียมทหาร และเป็นการสร้างความพร้อมและความมั่นใจในการเข้าสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารในอนาคต กิจกรรมนี้มุ่งเน้นการสร้างแรงบันดาลใจ และแนะนำการเตรียมตัวในการเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร และประสบการณ์ที่น้องๆจะได้รับ คือการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการ น้องๆ จะได้สัมผัสการใช้ชีวิต การเรียน การฝึกระเบียบวินัย การเตรียมร่างกายในการทดสอบ และการทดสอบกำลังใจ
ตื่นเต้นไหมครับ กลัวเปล่า คิดว่าตัวเองทำได้ไหม โอเค
และน้องๆ จะได้รับคำแนะนำจากครูอาจารย์ และพี่ๆ นักเรียนเตรียมทหาร ในการเตรียมตัวเข้าสอบและการพัฒนาตนเอง
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่มานะครับล้วนมีความฝันที่จะเข้าแต่ละเหล่านะครับ แล้วก็มีคนด้านหลัง ที่เรา พร้อมที่จะเป็นเสาหลักของบ้านนะครับ เชื่อว่าหลายๆคน ไม่ได้เกิดมารวยแล้วก็พร้อมทุกอย่างนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนตั้งใจนะครับ ปีหน้ามาสอบด้วยกัน แล้วก็เข้ามาเป็น นักเรียนเตรียมทหารรุ่น 68 ด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ พี่ๆคุณครูนะครับ ที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้ผมในวันนี้นะครับ กับความรู้มากมายครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเจอกันปีหน้าครับผม ขอบคุณครับ
พาน้องมางาน Open House ของโรงเรียนเตรียมทหารครับ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจครับ เพราะว่าน้องมีความสนใจ ที่อยากจะเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารครับ
ลูกชายก็มีความชอบส่วนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าก็ยังตัดสินใจได้ไม่100%ระหว่าง จะไปสายหมอหรือว่าจะมาทหารเพียงแต่ว่าวันนี้เขาก็มีความสนใจอยากมาค้นหาตัวเอง ก็มีกิจกรรมนี้เปิดก็เลยอยากให้มาลองดูครับเผื่อจะค้นหาตัวเองพบ
ส่วน กิจกรรมในการจัดในครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ ก็ผมครอบครัวนะครับ ก็ส่งเสริมเต็มที่นะครับ แล้วก็มั่นใจนะครับ เรื่องสถาบันนะตรงนี้ว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับ ก็ ภูมิใจถ้าลูกชาย ได้รับการคัดเลือกนะครับ ก็ยินดี ที่จะสนับสนุนเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
แถว ตรง เลิกแถว
ค่ะผ่านไปแล้ว 1 วันกับกิจกรรม Open House ค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆนะคะว่าน้องๆที่มาในวันนี้อยากเป็นทหารหรือตำรวจ จากโรงเรียนอะไรคะ
นาวิกโยธินบูรณะครับทบครับ
ทบ
ทรครับ
ทร อันนี้อยากเป็นทหารตำรวจคะ
ตำรวจครับ ทหารครับ
ทหารอะไรครับ
ทหารเรือครับ ตำรวจครับ วิศวะไฟฟ้าครับ
อยากเป็นอะไร
ทหารเรือครับ
ทหารเรือ
เหมือนกันเหมือนกัน
เออ อยากเป็นทหารหรือตำรวจครับ
ทหารอากาศครับ
ครับ ว้าว
เป็นทหารเรือ
ทหารบกครับ
ทหารบก
ทหารเรือครับ
ทหารเรือขอบคุณครับนี่อยากเป็นทหารหรือตำรวจครับ
ทหารบกครับ
ทหารบก อันนี้จากเรียนอะไรครับ
สีสมุทร
นาวิกโยธินครับ
โอเคอ่ะ อันนี้อยากเป็นทหารหรือตำรวจครับ
ทหารบกครับ
อยากเป็นทหารบกครับ
เรือครับตำรวจครับ
บกครับ
เอ้ยตำรวจไม่ต้องรู้จัก
เอ้ยขอให้ทุกคนโชคดีครับ อันนี้ยังอยากเป็นตำรวจเหมือนเดิมปะ
อยากเป็นตำรวจเหมือนเดิม
โอเค โชคดีนะครับ
สำหรับน้องๆ หรือผู้ปกครองที่สนใจอยากให้บุตรหลานเข้าร่วมกิจกรรมเปิดบ้านจักรดาว สามารถลงทะเบียนได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ การันตีความสนุกบนพื้นฐานความปลอดภัยค่ะ